สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Arize Hotel อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ พวกเราจองห้องพักผ่าน Agoda ครับ ได้มาในราคา คนละ 900 บาทครับ พวกเรามาถึงโรงแรมประมาณ1 ทุ่ม เข้ามาด้านใน โรงแรมดูสะอาดมากครับ ไปเช็คอินกัน
ได้บัตรมายังครับ
บัตรนี่อันนี้บัตรเสียบไฟในห้อง อันนี้บัตรซื้อเข้าห้อง แล้วก็เขาให้ คูปองส่วนลด ทาน300 บาทลด50 บาทแล้วอันเนี้ย นี่ถึงตรงนี้
ผมเราไปชั้นอะไรครับ
ชั้น 17 ครับ
ชั้นอะไรครับพิม
17 ครับ
17
ถือไว้ครับพ่อเราได้ห้อง 1702 ครับ
มันเปิดไม่ได้
ตู้เย็น
เจอตู้เย็นเลยเหรอ อ๋อเข้าไปดูเนี่ย
พิมพ์ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าก่อนครับ
ถอดรองเท้าก่อน เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ยในห้อง
นี่
โหมีอ่างล้างมือด้วย
ไมโครเวฟ
อ๋ออันนี้คือเตาเนาะเตาโอเค
แล้วก็อันนี้เครื่องซักผ้า
ไมโครเวฟอ๋อเครื่องซักผ้าด้วย
อันนี้เป็นที่วางของครับ
นั่งได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไหนนั่งให้ดูสิครับ เรานั่งสองคนเลยได้ไหม
ทั้งสองคนที่นอน
ที่นอนต้องมีอยู่แล้วนะ อะไรเอ่ย <laughs>
อะไรเปิดประตู
โทรศัพท์อ๋อ อ่า โอ้นี่ไงมีทีวีด้วย
เดี๋ยวแม่บ้านจะมาเสริมเตียงให้ตรงนี้หนึ่งเตียง
มีทีวีด้วยนะ แล้วก็อันนู้น
เก้าอี้
โอ้มีโต๊ะนั่งทำงานได้ด้วย
ป๊าตรงนี้ด้วย
โอ้โห อันนี้มีโซฟาด้วยนะ
ให้
มีไฟ
อ๋อมีไฟต้องมีอยู่แล้ว
ยังไงมันก็ไปอยู่ แม่ป๊าแล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นประตูเหรอ
หืม น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
ตู้เสื้อผ้า
อ๋อใช่นี่เรียกว่าตู้เซฟ
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
เรา
ตู้
เอา
ไม่เคย
เซฟ
ไว้ใส่ของมีค่า
ใช้อ่ะ
ใส่
ใช่ใส่เงินใส่ทอง
โซนไม่ จะได้มันมาเหรอ
ถ้ามีไดร์เป่าผมด้วยข้างในเห็นไหม
ไง เดี๋ยวผม
โอเค ไปดูห้องน้ำซิมีอะไรบ้าง ไปดูห้องน้ำกัน
ปิด เดี๋ยว
อ่ะไหนครับ มีอ่างอาบน้ำไหมครับ
มี
โอ้โห มีอ่างอาบน้ำด้วยเหรอเนี่ยเอาไหนขอดูหน่อย
เป็น
โอ้โห เห็นวิวด้านนอกด้วย โอ้โห
ไซโค
เราเห็นทาง
ย่าป๋าไอ้ป๋า เฮ้ย
โอ้โหชักโครกเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยไหม
ป๋าทำไมเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะเหมือน
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
อะไรเนี่ย
ไหน อ๋อเอามาดูสิ อันนี้ก็น่าจะเป็น แชมพูนี่ไงเขาบอกว่าแชมพู
ป้า body อะไร อะ
body soap เหรอ
บัตรอะไรบัตรเนี่ย
บัตร ก็คือที่ใช้หู ไง cotton bud ใช่
cotton bud
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ป้าอันนี้
shower gel อ๋อ โอเค
มีเจอร์พี่มาเสริมที่นอนให้ครับ
เก็บไว้ เอาพี่ไปนอนได้ <laughs> เสร็จแล้ว นอนได้เลย <laughs>
เดี๋ยวพาไปดูที่นอนกัน อันนี้คืออันนี้ที่ภู ที่แม่ ที่แล้วก็ ป้าอยู่นี่
มานอนตรงนั้นเหรอ
ป้านอนตรงนี้หรือตรงนี้นะ
อ๋อนอนคนเดียวเลยเหรอ
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอป้านอนตรงนี้ใช่ไหม
นอนบนนี้หรือนอนในรูนี้
ไม่ใช่นอนบนนี้หรือเปล่า
อ๋อโอเคนอนบนนี้นะ โอเคได้ได้ได้
เช้าแล้วครับห้องเราเป็นห้องที่มองเห็นได้ทั้งวิวทะเลและภูเขาครับ ไปกินข้าวกันครับ
ครับเปิดประตูเลยครับ
ไปกินข้าวชั้น 3ครับ ป๋าพิมพ์กินข้าวในได้ไหมอ่ะ โดยรวมแล้วภูมิกับพิมพ์ชอบโรงแรมนี้ครับห้องนอนก้า อาหารอร่อย และที่สำคัญราคาไม่แพงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ระวังไหลระวังไหล